มา เดี๋ยวอีกสักเบอร์หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราเคลียร์ทีเดียวแมวกับเพชรอ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์ทีเดียวเดี๋ยวรู้จัก พี บี หรอพี่ใช่ครับ พี บี ครับเอาร้อยสิบสองตูมเดียวเลยหรือว่าจะเอาสิบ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 เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดี ร้อยสิบสองแบบตูมเดียวเลยเหรอ มันจะเป็นภาพที่ดู ตูมเลยนะอ่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรติครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับขอเสียงต้อนรับนะครับให้กับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับบนเวทีเลยนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ท่านผู้ฟังนะครับเป็นของชำร่วยนะครับจำนวนหนึ่งอ่าจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองกะรัตเพชรนะครับผมและก็แมวอีกห้าสิบเอ็ดตัวเป็นแมวดำนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับที่เราจะมาปล่อยกันในวันนี้ผมนับสาม สอง หนึ่งไปแล้วแล้วก็นะครับใครนะครับขอเชิญสื่อมวลชนนะครับทีมงาน ตากล้อง ตากล้อง ตากล้องตาทีมงานตากล้องหรือ สื่อมวลชน รวบรวมนะครับมาจับตากันดูที่ห้องนี้ได้เลยนะครับอ่ะจะพร้อมแล้วเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับทุกคนครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเลยครับไป สาม สอง หนึ่ง จ้าเรียบร้อยร้อยสิบสองไปมาแล้ว
Baby.
ไปไปเอาเลยเอาเลยเอาเลย
십 년만 기다려, baby. 십 년만 기다려, baby.
ไหวไหวเปล่าเนี่ย ตอบโจทย์
십 년만
ยัดแค่ ยัดแค่ ทีมงานวิดีโอครับ สื่อมวลชน ขอบคุณ หัดทะลุอีแค่เพิ่งเด็กหัดนะ นี่เด็กหัดนะ นี่เด็กหัดนะ นี่คือเด็กหัด เด็กหัด ส่งขนาดนี้ยังไม่ขึ้นเรื่องสิบเอ็ด นี่แหละ ขอบคุณนะครับสวัสดีอ้าว user ไปไหนกัน ไอเราก็คิดว่านอนหลับหมดแล้วแหมพอเรียกมาปุ๊บมาปั๊บเลยนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทะลุนะครับเดี๋ยวจะไปหาที่สิงคโปร์หอมแก้มสักสิบที ว้า